หลายแม่
นี่ ลา น้อง โอ้ย โอ้ย นี่ละน้อเพื่อนว่าเหมือนไข่เสียนละ ลืมคุณมาอยู่ใต้ลางยามแม่มือกาดูกกลางบ่จำได้ว่าห้องหอย ว่าคำอือ โอ้ย นะ โอ้ยตนของแม่นี่อุปมาตังยาอ่อย บ่เหลือสิ่งที่มันหวานละซ้ำน้ำตาลน้อยแหลมปีบ่อาจเกียนสิเสียทองนะ ลูกแม่เอ้ยลูกสาวทำเขียนเขียว ทำทารุณปานหิวนูนละโอ้ยจนว่าแม่เจ้าว่าโม ละ มันแทนคุณด้วยไม่คอนสะอ่อนหายอิ่มหรือดี นะ ในคำกล่าวเบียงต้นนี้คือคำพูดของมันดัง คือนางมาผู้ไข่จะต่อลูกสาวกันคนน้อย ลองเช็ดดูคันเอาทอนละม้วนบุตตาอย่าฟังเปล่าคันเป็นจังดอกพวกเอา เสียเหตุลงกันได้บ่ต้องย่อยอดอกถือทุน นะ ลองวาดภาพอดีตพูนนะย้อนนึกถึงความหลังคู่ นอีหยังสังใจดำลื่นแผ่นดินดอกเขาแทงนะ นางมาแขดอกไข่ของนะความเป็นเจงนะต่อลูกอ่อนโอ้ โอ้ โอ้ นะความเสียใจอาโหมอังทอนนะปัญญาลมอยู่ครึ่งทาง ละ ว่าคำเอ้ยกินอาหารจากลูกน้อย จนว่าอิ่มสมความหวังแต่ค่อยสร้างลูกสาวโกกอังอุลาน้ำตาย้อย หอย มันเตียหอยมันไข่ ละพองหลังบวมอีกก่อนพอง พองกายลาง พอง นางไทย โอ้ยนี่กะลวง ของแม่นอพุ่นกะลูกของแม่น้อมบอกให้พองตาสังเห็น นะ สาธุ เด โอ้ยพวกข้าปาตนาเว ลา แนวว่าลูกเนละคุณ นะโพดบ่คุณโพดบ่เจ็ดเงือดกาใจของมันแทงละว่าแล้วตัวดอกเกสาว นางมาข่าว ได้อื่นสร้าง
ให้หลายเถาะแม่ขึ้นมากินข้าวกินน้ำน้ำลูกเต้าซะแม่
โอ้ยแม่คงตายจากเจ้าแล้วบ่เลี้ยงข้าง แม่นอยู่ยัง ละ ลูกคำเอ้ยแม่ต้องคอยหนีไก่ข้าง เจ้า บัวเล่าเชียงบางเจ้าผู้ลางดอกคำคา โอ้ยปากลูกไว้ แต่กายาปากลูกไว้แต่ลูกกลางอีกนางเนื้อแม่พองคน นะ แม่คงทุนอีกบ่ได้ต้องตายเหี่ยวเศร้าศพปากแต่ศพไม่บุตรเตขันแม่จีว่า เมีย ละ ให้เจ้าเพี้ยนศพแม่ไว้ อย่าเผา ไฟ แม่บ่ เนา โอ้ยให้คอยปนนี่บาดเอา โจดตบเทียนและดอกไม้บูชาวายว่าลำน้ำยืง นะพร้อมทางหาดอกเก้าน้ำนะย่อยืนกระทำทาน ให้อาหารหวานข้าวแก่พระสงฆ์กันองค์เจ้า บ่ มีวันน้องเอาสาว จงจำเอา คำแม่สั่ง ไปเสวาเจ้าอย่าแค่ ไปสิติเจ้าอย่ายานละพอ วงบ้านกองกว้างเจ้าเป็นน้ำเนื้อสุนัขมาเดนอง นะ ว่าไปโดนละ อ่อนลาง มัจจุราชกันเด้งชวดเจ้านี่ดีนอเกินมนุษย์บ่อยากไกล จำเว นละจบประเด็นเพียงว่าคอ มอลานางกาคือเที่ยงจบบทบาทสำเนียงละ วิญญาณลอยออกจากลางรถไปจอย แม่ละบางคืนโอ้โอ้ โอ้ โอ้โอ้ น้อง โอ้ โอ้โอ้
โอ้